สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางบนตรงๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็สิเลขหลายตัวหลายหางแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าดีเข้าดุเข้าบ่อยค่ะพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้ว 4 งวด 5 งวดซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่งย้อนหลังให้เบิ่งงวดหนึ่งงวด ที่แล้ว งวดที่แล้วก็เฮ็ดลงให้เบิ่งงวดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เข้า79ตรงๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขมีทั้งเบิด8หางค่ะพี่น้องค่ะ มันเข้าตรงๆแนวทางบนตรงๆ เข้า79ตรงๆเพิ่นให้ มา8หาง8ตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เอาไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ8หาง8ตัวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เข้าตรงๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งวดนี้งวดประจำวันที่1เดือน2ปี68เข้าหา68เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี53 63 73แล้วก็83 93 59 6 69 79แล้วก็89เลข8หาง8ตัวค่ะพี่น้องค่ะ มันมาแบบตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ6งวดย้อนหลังที่ผ่านมานั่น6ตัวตรงๆงวดนี้ก็เลยเอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมให้ได้เห็นกันค่ะพี่น้องค่ะ เลขมักโดนจิตโดนใจกับสิมี53กับ73เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความชอบส่วนตัวคือ53กับ73ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านนะคะใครรักใครชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทาง บนตรงๆงวดประจำวันที่1เดือน2ปี68งวดวันที่17เข้า79ตรงๆค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้53 63 73 83 59 69 79 89แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ เอาไปเบิ่งกลางแดดกันนะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของเฮาในงวดนี้ในตอนนี้ พามาชมสวนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บมะเขือ มะเขือต้นเดียวได้จ้ะพี่น้องค่ะ ต้นหน่วยนั่นเหลืออยู่หน่วยหนึ่งที่จ่งไว้คือมันแก่ค่ะพี่น้องค่ะ สิเอาไว้ถ้าเอาเมล็ด มะเขือเทศข่อยก็พวงใหญ่ละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่พวงหลายพวงดกมากๆ เลยสำหรับมะเขือเทศข่อย มะเขือเทศสิมีสามกระถางค่ะพี่น้องค่ะ นี่กระถางนี้ยังบ่ได้เป็นหน่วย กระถางนี้ก็เพิ่งเป็นเบบี ต้นหอมกระถางนี้มันต้นใหญ่เกินไปก็เลยเด็ดไปคั้นส้ม ถอนไปคั้นส้มแล้วก็ปลูกใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่กระถางหนึ่ง กระถางนี้คั้นไปแล้วรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ กำลังขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นกระถางนี่ พอกระถางพวกนี้โตค่ะ ถึงวาระกระถางนี้ก็สิได้โละค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจากกันนะเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ 53 63 73 83 59 69 79 89 ขอให้เพื่อนๆ พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ ร่ำรวยทุกๆ ท่านเด้อค่ะ